ผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อาคารปาร์คนะครับของ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งที่นี่วันนี้เขาได้จัดงานมหกรรมหมอเมืองล้านนาและชนเผ่าพื้นเมืองนะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะพาไป ท่านไปติดตาม คลิปที่สองสำหรับคลิปของสมุนไพรอาคาโดยศูนย์สมุนไพรอาคาฮานี่ของพี่อาทู่หรือว่า คุณชัยสิทธิ์สิทธิโชดกนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสมาคมชนเผ่าอาคาแล้วก็ ท่านได้เป็นหัวหน้าศูนย์สมุนไพรอาคาฮานี่นะครับซึ่งอยู่ที่บ้านแสนใจเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ
巴啦啦加哎，乌达拉塞塞边，乌达个哎，旁边俺呀在，就头就会要学要坚强，西老菩萨哎，哎七。
ในประเทศจีนก็เรียกแพทย์แผนจีนในยุโรปในอเมริกา ก็มี เพราะฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเห็นความสำคัญ ของการแพทย์พื้นบ้านการแพทย์พื้นเมือง จึงได้จัดตั้งสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ขึ้น
ก็ตามนะครับ มีครูชั้นใดนะครับ การแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้านล้านนาตลอดจนการแพทย์ชนเผ่า
皮夹来，脸上说说么，西老菩萨哎，哎呦。
อ๋อเราเราคิดว่า การเอาสมุนไพรตรงนี้เนี่ยเรามีแผนอนาคตว่าเรา จะมีการที่เอ่อเป็นการรักษาของชนเผ่าอาข่าเนาะ
ครับครับ
เราก็จะมีการ ให้เป็นรูปแบบ รูปธรรมให้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ให้สืบสานต่อ
ครับ
แล้วก็ให้มีการฟื้นฟู
ครับ
แล้วก็ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยให้รู้จักสมุนไพร
ครับ
คุณค่าของสมุนไพร
ครับปกตินี่คือมีอยู่แล้ว
ปกติมีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ถูกมาเผยแพร่เนาะเพราะว่าเราเรามาใช้เรื่องของโรงพยาบาล
ไม่ได้มา ครับ
มากกว่าค่ะจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ทีนี้จะมีการวิธีการรักษากระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็จะมี พิธีการให้รู้เรื่องหลังคลอด
ครับ
เนาะ หลังคลอดนี่ต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่โบราณกาลอยู่แล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายค่ะ
ครับ
เราก็เลยสืบต่อแล้วก็ชนิดไหนที่เราพอจะศึกษาได้บ้างเราก็มาเผยแพร่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คนอื่นจะได้รู้กับพวกเรามั่งว่ามีอะไรที่ดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของดีอะค่ะ
ค่ะของดีอาข่าอย่าง
ใช่มา
ครับครับก็เลยมา
เงี้ยค่ะ ค่ะ
巴啦啦加嘿，乌达拉塞塞边，乌达个哎，旁边俺呀在，脚头就会要学要坚强，西老菩萨哎。祈求你命呀，极乐菩萨哎，祈求你命呀哎，阿不加你要求要靠这边，嘎头有一当地有有么？红皮家来耶萨索索波，西罗菩萨哎哟。
ครับตอนนี้ผมอยู่พี่กับพี่ไกรสิทธิ์นะฮะ สิทธิโชดกนะครับนะซึ่งท่านเป็น ผู้อำนวยการศูนย์สมุนไพรอาคา ฮานี่ซึ่งคลิปที่แล้วเราไปชมกันที่บ้านแสนใจแต่ว่าวันนี้ท่านมาออกงานที่อาคารปาร์คนะครับของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับในงานมหกรรมหมอเมืองล้านนาแล้วก็ชนเผ่าพื้นเมืองนะครับในวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อาทูครับ
สวัสดี
ให้พี่อาทูอธิบายตั้งแต่สมุนไพร ตัวแรกมา
อ๋อ วันนี้ก็เอาตัวอย่างพืชสมุนไพรมา
ครับ
จากหมู่บ้านสู่เมืองนะ
ครับ
ก็มีพืชหลายอย่างนะ วันนี้หมอเครือข่าย
ครับ
แล้วก็มันจะมีตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ อันนี้ก็คือเป็นพืชพันธุ์พื้นบ้านเป็นเครื่องเทศอาหารชนิดหนึ่งก็ที่ที่คำเมืองแล้วว่าเอออันนี้ก็คือเวลาเราไปตำหนามตำอะไรเนี่ยถ้ามันบวมนี่ก็ใช้ตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็คืออ่าดะแปะดะลอง
ครับ
อ่าดะแปะดะลองนะครับ มันสรรพคุณในการใช้เนี่ยใช้หลายด้าน แต่ว่า คนที่ไส้พัน
ครับ
ลำลำไส้พันนะครับ อันนี้ก็ใช้ด้วยและใช้ในแง่อื่นๆด้วย ส่วนส่วนส่วนตัวนี้ก็เรียกว่าอาคาดอดอเนาะอาคาดอดอเป็นเครื่องหอมชนิดหนึ่ง แต่ว่าในแง่ของการอบยาก็คือจะช่วยเรื่องกลิ่น แล้วก็การผ่อนคลาย แล้วก็ในเรื่องความดันด้วยถ้าเราต้มดื่ม ส่วนอันนี้ก็คือเป็น ลองยามาลาเนาะก็เป็นพันธุ์พืชที่อยู่ในระดับ ในในหนองน้ำนะ
ครับผม
คือเรากินเพื่อที่ป้องกันกลิ่นนะครับก็คือดับดับกลิ่นด้วย แต่ในแง่ความเป็นพิษที่ก็คือไล่แมลง
ครับ
ไล่แมลง อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็เอามากันเยอะมากนะครับ รวมไปถึงนี่ลอชอ ก็คือเป็นพืชที่ เราใช้ในการขับเลือดบำรุงเลือดนะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านที่เราใช้นะครับ นอกนั้นก็จะมีเนี่ยครับนี่ปัตแตะนะครับ ในใช้ประโยชน์ในแง่ของการสร้างหลังคาบ้านด้วยอะไรด้วย แต่ถ้าเป็นนิ้วหรือเป็นคนเป็นบิดอะไรเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนผสมใช้ อันนี้อันนี้เรียกว่า อ่า อ่า
หอม
หอมแดง <laughs> หอมแดงครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นหอมแดงก็คือคนที่เป็นบิดเหมือนกันยาอุเนนะครับ เราเรียกว่ายาอุเนก็มีจะมี อื่นอีกนะครับที่เป็นอันนี้ก็คือ อ่า อ่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ว่าลองช้านะครับ ที่อยู่ในระบบน้ำตามห้วยนะครับ แล้วก็อื่นๆก็คือนี่พืชใหญ่ๆคือแม่ละก็คือลิ้นหมาและการปวดบวมมันก็ใช้ได้ในแง่เป็นอาหารก็กินได้
อันนี้เป็นผักกับลาบเนาะ
ครับ
ครับ
ได้ป่ะ
ทำทำกับลาบกับพริกก็ได้
ครับ
อันผักคนเขาห้องกิมกุ้งกะ
แล้วอันนี้อันนี้นี่เป็นพืชที่ สำคัญทีเดียวเนาะคนอากาศใช้ในการดับกลิ่น แล้วก็เวลาใครปวดหูให้ให้กับเด็กอะไรก็คือใช้นี่ นอกนั้นนี่ก็คือถ้าสัตว์สี่เท้านะครับ เป็นกีบแล้วก็คือถ้ากินแล้วเป็นพิษนะครับ อ่าก็ตายเลยสัตว์สี่กระเพาะนะครับ อันนี้คือยาแก้ไอนะครับ ส่วนอันนี้ต้องระวังนะครับ อันนี้ใกล้ๆนี่ในแง่เราแล้วก็นี่คือปัดเดปัดเดคู
ครับ ครับ
อันนี้แก้ถ้าถ้าเราถ้าเราไปแตะไปอะไรใบมันจะมันจะเหมือนคันนะครับ มันจะหันมันจะคันแล้วก็เป็นพิษมันเจ็บมันเจ็บนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือเราไปใช้ในเรื่องของเหมือนคล้ายๆไวอากร้า
อ๋อครับครับ
ครับผม
แล้วนี่มาถึงข้างบนฮะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากของหมอพื้นบ้านทุกท่านนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยก็คือมะขามเปียกมะขามเปียกคุณสมบัติทางยาก็คือการระบายท้องนะครับ แล้วก็มีกระเจี๊ยบใช่ไหมครับก็คือแก้ขับเครื่องร้อนใน ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องยาส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมีการสาธิต
ครับ
มาสาธิตเรื่องเกี่ยวกับ ของคนคลอดหลังคลอดอยู่หลังคลอด เป็นหลังคลอดนะครับผู้หญิงที่หลังคลอดเราวันนี้จะมาสาธิตในงานประชุม ทางวิชาการด้วย ส่วนอื่นๆนี่นะครับ อื่นๆนี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นสัตว์ ต่างๆที่เราใช้นี่คือส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ก็คงต้องคิดในวิถีชีวิตประจำวันเริ่มต้นโดยตั้งแต่กระดองเต่าหรือตะภาพเต่ามั่ง นะครับอันนี้กระดูกนะครับ ในกระดูกนี้ก็คือเป็นของนก กระจอกเทศนะครับ อันนี้ หอย แล้วก็มีเขาเลียงผาเออเขาเลียงผาครับ แล้วก็เม่นขนเม่นอันนี้ก็ตัวอย่างก็คือปากหมูป่า ตัวอย่างพวกนี้ใช้วัสดุต่างต่างกันสมมติถ้าเห็ดเป็นพิษเราก็จะใช้ยาตัวนี้นะครับอันนี้เวลาเจ็บเข่าเจ็บอะไรก็มีคาถาบ้างผสมก็ใช้ กระดูกตรงนี้นะครับส่วนคนที่เจ็บท้องเจ็บอะไรเหมือนกระตุกก็คือจะใช้นี่นะครับ แล้วก็กัวซาคนที่เป็นระบบ เลือดพิษเนี่ยก็คือใช้วิธีนี้กัวซาเอานะครับกัวซาก็มีส่วนเด็กที่มันปวดหูนะครับเราก็จะใช้น้ำร้อนต้มแล้วก็จะเป็นส่วนผสมหยอดที่หูเป็นยาหยอดหูนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้เวลาโดนแมนบ้งนะครับอันนี้ก็จะเป็น จะเป็นส่วนสำคัญ มันคันนะขนนะตอนนี้ต้องไปขูดเอาใช้คาถาด้วย ก็อันนี้ก็คือเป็นสัตว์ วัตถุมีพิษแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวยา ที่เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น มีทั้งชามีด้วยพยายามพัฒนาการแล้วก็มีสมุนไพรดองเหล้า ดองเหล้าหรือต้มเอาก็ได้นะครับคนที่ชอบเหล้าก็เดินดองเหล้า อันนี้ก็คือเป็นเจลกุหลานที่ปลูกในหมู่บ้านในครอบครัวเป็นชาและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งเอามานะครับเป็นพันธุ์พืชสมุนไพรต่างๆที่ใช้ในครัวเรือนอันนี้ก็คือทั้งหมดของเครือข่ายแล้วก็ทำของ ด้านพืชสมุนสมุนไพรศูนย์ศึกษาสุขภาพทางเลือกครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้ รับความรู้มากมายนะครับในงานมหกรรม หมอเมืองล้านนา และชนเผ่าพื้นเมืองนะครับสำหรับวันนี้ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับก็จากลาคุณผู้ชมกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
巴啦啦加嘿，乌达拉塞塞边，乌达个哎，唐边啊呀塞，脚头就会要学要坚强，西老菩萨哎，祈求你米呀，极乐菩萨哎，祈求你米呀哎，阿布加尼要求要靠这边，嘎托有一当地有有爱么？红皮家来，颜色梭梭宝，极乐菩萨。
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ผม Nattakron Klaewkla อยากจะมาแนะนำสตูดิโอแล้วก็ ห้องบันทึกเสียง หรือว่าท่านจะตัดต่อคาราโอเกะหรือว่าพี่น้อง จะ ทำ เป็นรูปแบบ ของงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ ถ่ายวิดีโอหรือว่าจะให้เสียงพากย์ของทีมงานผม Nattakron Klaewkla หรือว่าท่าน จะเป็นนักร้องแต่อยากจะ ตัดเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะอะไรต่างๆเพื่อไปลงใน YouTube หรือว่า เป็นงานการต่างๆทีมงานของเราครับเป็นทีมงานคุณภาพในการถ่ายทำ แล้วก็รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม หรือว่าท่านจะไปชมผลงานของผม Nattakron Klaewkla ท่านคลิกไปที่ YouTube Nattakron Klaewkla ได้นะครับ